อ่ะนะครับเนาะพามาดู ไม้ ไม้สะเดา ไม้ที่ทำเตียงชายหาดนะครับเนาะเป็นไม้สะเดา ที่เขาตัดมาให้เพื่อรอ เลื่อยทำเปชายหาด มีคนบอกว่ามันแข็งไหมแข็งครับไม้สะเดาเนี่ย แต่เราเนี่ยไอ้ตัวในตัวเนี้ย คือ ที่เลื่อยมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่าเขาบอกว่ามันมีด้วงกิน ด้วงเนี่ยมันจะกินนะครับเนาะด้วงตรงนี้เนี่ยนี่เป็นตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย นี่คือตัวตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเยอะๆเนี่ยมันมีนะครับเนาะด้วง ด้วงมันจะกินไม้มันจะชอบกินไม้พวกนี้นะครับจะจะมีไม้เนี่ย ด้วงเขาเรียกว่าด้วงอะไรด้วงใหญ่ ด้วงตัวใหญ่ นะครับเนาะ ใน เขาเรียก เดี๋ยวผมจะแงะให้ดูนะว่ามันมัน มันกินเยอะไหม เนี่ยมันจะมี มันจะมีไม้ไม้รุ่นเนี้ยคือ เราตัดมาเนี่ย เนี่ยแกะมาเนี่ย มันจะเห็นเนี่ย เป็นตัว นะครับเนาะเนี่ยเนี่ย คือตัวพวกเนี้ยมันจะ มันจะชอบอย่างแรงเลยเนี่ย นี่นะครับเนาะ มันจะชอบอย่างรุนแรงเลยมันจะชอบกิน นี่นะครับเนาะ นะครับเนาะ นะครับเนาะเนี่ยมันจะแฝงตัว ตัวมันจะแฝงมันจะฝังอยู่ในอยู่ในเปลือก นะครับเนาะมันจะอยู่ในเปลือก นี่จะเปลือกไม้ มันจะแฝงตัวอยู่ในเปลือกไม้นะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่ทำหรือว่าเราไม่ ทำอะไรเลยเนี่ยคือปล่อยให้มันกินเนี่ย โดยที่ไม่แปรรูปไม่ทำเนี่ย ไอ้ตัวไอ้พวกเนี้ยมันก็จะกินเข้าไปในเนื้อไม้ ก็จะทำให้เนื้อไม้เนี่ยเสียหายนะครับในนี่นี่คือไม้สะเดา นี่คือข้อเสียไม้สะเดานะครับเนาะ มันจะมีไอ้ตัวไอ้พวกเนี้ย เนี่ย นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเลย เราทำเลยเนี่ย ตัวพวกเนี้ยมันก็จะที่ฝังอยู่ในอยู่ในเปลือกไม้เนี้ยเนี่ย เนี่ยฝังอยู่ในเปลือกไม้เนี้ย มันก็จะมันก็จะตาย นะครับเนาะ พอตายออกมาแล้วเนี่ย พวกมอดพวกแมลงต่างเนี่ยจะไม่กิน นะครับเนาะเนี่ย มันจะอยู่พอชื้นๆหน่อยเนี่ย มันจะมันจะเป็นตัวนะครับเนาะถ้าเกิดว่าเอาแกะเอาเปลือกออกเนี่ยถ้าเปลือกไม่หลุดออกเนี่ย มันก็จะกินเข้าไปในเนื้อไม้ นะครับเนาะมันจะกินเข้าไปในเนื้อไม้เนี่ยเป็นตัวด้วงด้วงหนวดทองหรือด้วงอะไรเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าทำแปรรูปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าทำแปรรูปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะไม่กินนะครับเนาะ คือพาไปดู ไปดูทำ ทำวงกบ นะครับเนาะ ไอ้นี่คือไม้สะเดา ไม้สะเดาที่ แปรรูปเรียบร้อยแล้วทำวงกบเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เนี่ยคือปล่อย ปล่อยให้แห้ง นะครับเนาะ ปล่อยให้แห้งครับเนี่ย ทำขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกเนี้ย มันจะไม่มีตัวอะไรเข้ามาเจาะกินแล้วเนี่ย นะครับเนาะทำวงกบประตูหน้าต่างอะไรเนี่ย มันจะมอดจะไม่กินด้วงจะไม่เจาะ นะครับเนาะจะไม่มีการ ไม่มีตัวอะไรเข้าไปสัมผัสมันเลย นะครับเนาะ แล้วก็มาทำ <coughs> พวก เปชายหาดเนี่ย นี่ครับมาทำเปชายหาด นะครับเนาะ ทำเปชายหาดนี้จะแข็ง เนี่ย ทำเปชายหาดทำ พวกกบอะไรเนี่ย มันจะสวย นะครับเนาะแต่เราก็ต้องรู้วิธีที่ทำไม้ทีแรก ต้องดูแลมัน นิดนึงนะครับนะ พอถ้าเสร็จแล้วนี่ก็จะไม่นั่นนะ แล้วก็นี่อีกตัวนึง นี่คือทำเสร็จมาแล้ว
โอ้ แบตหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ยาทำไมยังไม่ตอบ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเนาะ ไปชายหาด นะ กางให้ดู นี่นะเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ไม้สะเดานะครับนะสวย มันจะสวยเนี่ยไม้สะเดา ทำขึ้นมานะครับเนาะ เป็นเปชายหาด ที่ทำด้วยไม้สะเดา นะครับเนาะ ทั้งทั้งทำโปรโมททั้งถ่ายเอง เพราะไม่มีมือถ่ายไม่มีนั่น จะทำเสร็จมาแล้วเนี่ยจะสวย จะสวยมากนะครับเนาะ นู่นเถ้าแก่เนี้ยยืนอยู่นู่น <laughs> คือนี่คือนี่ทำเสร็จแล้ว เปชายหาดไม้สะเดา แต่เราต้องรู้วิธีทำ ของไม้สะเดานะครับเนาะ คือวิต้องเราต้องรู้วิธีทำ ก็เหมือนกับว่าเราทำตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกเนี่ยตั้งแต่เอาไม้มา เราจะรักษาเนื้อไม้ยังไงแล้วจะออกยังไง นะครับเนาะแต่ถ้าทำสำเร็จอย่างแล้วเนี้ย มีคนถามว่าปลวกกินไหมมอดกินไหม ไม่กินครับ นี่ใช้ไปเถอะนะครับเนาะ คือ จะใช้จนผ้าขาด นะครับเนาะ โอเคเนาะถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาถามได้เด้อ ขอบคุณครับ